ฮะ ก็เจ้าไม่มีใครทำแล้วเจ้าของก็ไม่มาปรับปรุงต่อไง
พี่พงมาหาท่าลมลมเพีย
เอาก็เดินเล่นน้ำ
นี่ไงกับน้ำไหมใช่กับน้ำไหม
มาวันนี้เรามาแวะดู อีกทีหนึ่งอีกคลิปหนึ่งคลิปพาลูกหมูเที่ยว มากับลูกหมู แก๊งลูกหมูทั้งหก แม่บอกว่าหกคนเอ้ยห้าคนหกคนเว้ยลูกหมูเราพาเที่ยว
หน่อย
เมืองวังเวียงมันเดี๋ยวจะเดินไปดูที่
นี่นางตั้ง
เว้ยตก
ไปเร็วๆสิไปถามเขา
<laughs> แล้วเดินดูหาอย่างวะผมมีรถ เดินดูบรรยากาศ
ไปไป
บ้านต้นไม้เมืองวังเวียง บรรยากาศ บิวไปเอารองเท้าพี่ก็ได้ตัวบิวคู่นั้นน่ะใส่ ฮะรองเท้า ดูบรรยากาศ ต้นไม้ริมเขา ไปใส่รองเท้ายางมันจะได้ไม่เจ็บตีน มาเดี๋ยวพาไปเดินดูเขาหาอะไรกันเห็นแวบๆเอ้ามีรถทางเดินลงนู่น ลงอีโกหลอดบ่ อย่าไปเดินดูก่อนว่าเขาทำอะไรกัน ชีวิตเดินทาง บ่อน้ำ วังเวียง น้ำใสน้ำเล่น อยากดูอยากรู้ก็หาอย่างการโอ้ น้ำลดลงเยอะเว้ย ป่ะผมเดินดูก่อน โอ้ ซอกหาอย่างกันเนาะ เออ โอ้หา หาอย่างกันเนาะ ฮะ หาปลาน้อย ฮะ ได้อยู่บ่ โอ้ใส่ปลาน้อยผมดูเนี่ย ได้เยอะอยู่ปลาน้อยปลาโอ้ได้หลายอยู่ตัวเนี่ย ปลาหลดก็เออปลาหลดเขาเอิ้นปลาหลดแมันบ่หรือปลาไปอย่างปลาจะ
ตลาด
หาปลาลาดแมันบ่
ตลาดเร็ว
ปลาลาดแล้วเนี่ยว่าตัวเหมือนงูเนี่ย แมันบ่
แม่
โอ้มันอยู่ตามโขดหินนี่เลยบ่ ก็หาปลา <laughs> ฟิวนี่ดิ ปลาหน่อยปลาเด็ด ปลาหลดไปอย่างเราเราเนาะ กุ้งแล้วแต่จะได้
โอ้ยมีหอดปลาหลาดตัวนี้
เออปลาหลาดนะ <laughs> ปลาหลาดปลาหลดโอ้เอาเอาเขาเอารถลงตรงไหนเนี่ยอันนี้ โอ้กันน้ำโอ้กันน้ำถือว่าน้ำบ่ไหลกันน้ำไว้ โอ้กันน้ำให้พนุถึงว่า
ปลาหลาด
ปลาหลาด เอามาหายน้ำกันหมดบนเนี่ย
แม่
โอ
ครอบค้รัว
ฮะ
ครอบครัวพากันมาลิ้น
ครอบครัวเล็กมา โอ้โดยว่าแค่ขยันเนี่ยกัน โอ้มันก็มีตามซอกเนาะ มาหาบิวจัดการหา หาแข่งเพิ่นแข่งกินเพิ่น โอ้อ๋อถึงว่ากันน้ำน้ำก็เลยไม่ไหลมานี่ทำให้รีสอร์ทตรงนั้นเนาะ น้ำคือว่าหายไปใสคือแต่ก่อนคือมีเยอะแท้คือหายไปด้วย <laughs> ได้บอทางนี้น่ะหรือกันไว้เฉย
อ๋อกันไว้ใช่ไหม
อืม โอ้ กันบ่โอ ปิกนิกว่ากินกันบ่หาปิ้งกันมากันเยอะหลายคนบอดเนี่ย มาหมด <laughs> เอ้ยมาวิธีหาปลาชาวบ้าน กิน ว้า ชูเบียร์หน่อย พร้อมเบียร์การทำงานต้องมีเบียร์ว่ะ โอ้เสีย เบียร์พร้อม เงินพอโอ้ยตาย เงินก็ซื้อความสุขแบบนี้ไม่ได้ <laughs> ใช่สมไหมอยากบิวอยากมาแบบนี้ดูแบบนี้วิถีชาวบ้าน <laughs> เห็นไปตามบ้านเขานั่นน่ะ ป้าเพิ่นหาได้จะจับนั่น หาจับนี้ได้ป่ะบิว
บ่ ยังไม่เจอเลย
เพิ่นคือเจอเฮาคือบ่เจอ เพิ่นคือเจอดีแท้ มันอยู่ไหลตามมาตามซอกเนาะโอ้
มันอยู่นั่นแบบไหนพี่
เนี่ยบอกโอ้นี่ก็ได้หลายเลยเนี่ยตัวน้อย คือเห็นวะนะ
เป็นปลาหน่อยตรงนี้
เออปลาน้อยแล้วแต่จะเห็นบ่ตาบ่ดีก็บ่เห็นตัวเนี่ย ข่อยตาบ่ดีก็บ่เห็นบ่ได้กับเขาตัวเนี่ย
ได้ตัว
หากินบ่ได้กับเขาตัวเนี่ย มาอยู่ที่ตายคักเลยตัวเนี่ยหากินบ่ได้เนี่ย โอ้ อ๋อขุดขุดขุด ให้มันวิ่งไปคาอยู่ตรงแหะตรงด่างเฮาบ่
ได้
เออขุดน้ำไหลไปเลย
โอ้มันขุดน้ำมันไหล
เออถ้าไม่เห็นนะมันไหลตามก็จะไหลไปนั่นนะ เออ เขาเอิ้นว่าอย่างด่างไป เออ เอาแล้วรถลงมาจากตรงไหนเนี่ย ท่าตัวเนี้ยเอาจอดตรงไหนเนี่ย
มัน
มาตรงอีโกลอดว่ะ
ซอย บ่บ่ นี่แหละมาทางนี้แหละ
บอกมามา โอ้โดยอ๋อเห็นว่าจอด
มีซอยหน่อยๆประมาณ
เออ เขาก็รถจอดตรงนี้ก็เห็นว่าเอารถคันนี้ขึ้นมาลงตรงนี้ได้จอดนี่ เออ มาหาปลาสิเพิ่นหวาน เขาหาปลา
อันนี้นะครับนี่ยัง
เอากระปลาหน่อยปลาหน่อย
มันกระเสือ
เออ
กัดไหม แซ่บ
บ้า
ปลาช่อน
คิวหวานเนี่ยนะหาปลา
ปลาคอ
เออ
ปลาคอกั้งด้วยนี่หายากเลยพี่มาดปลาคอกั้ง
ใส่ ไหนปลาข้อกั้งเนี่ย
นี่นะ นี่ ปลาเป่าก็มี
ปูปลาเป่าก็มี
อันนี้ปลาคอกั้ง
ว่าเออแถวนี้มีนะ ไอ้นี่ไม่เดินมาใช่ไหม
บ่ยายนี่ปวดขา
เออน่ะมาหาปลาเพิ่น หาเสื้อเพิ่น
ปลามันคืออยู่ในโบกหิน
เออ
มันกินได้อยู่บ่ครับเนี่ยปลาเป่า
ครับ เพิ่นก็จะทำพิธีกรรมของเพิ่นได้นี่แหละตัดพิษตัดยังออกบอกแม่นบอกครับผม
บออันนี้บ่มีพิษ
อันนี้บ่มีบ่
บ่บ่ บ่มีพิษ
ที่ว่าขับปลาปลาสิ
อันนี้ปลาหลาด
อันนี้มันเป็นปลาน้ำจืดเด่น
อันนี้คือยังแม่งอีดบานเฮาเด่น
บ่ค่อยมีพิษ
อันนี้กัดแม่น
แมงกัตเตอร์
แม่งกัดเตอร์
อืม
กุ้งละ
อืมวิธีหาปูหาปลาไป ฝั่งทางโน้นเราไปเดินดูนี่ก่อน เดี๋ยวเขาหาปูหาปลาวิธีธรรมชาติ วิธีธรรมชาติเมืองวังเวียงเรามาดูเล่นโอ้ ครับผม โอ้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  ธรรมชาติหาปูหาปลาเมืองวังเวียง ดูบรรยากาศ โอ้ยนี่เฮือนพักเขากั้นน้ำไว้ไม่ให้มันไหล จากตะกอนนี่ไหลเท่านี้เต็ม โอ้เล่นน้ำไปตอนนั้นใช่ เออเดินดู โอ้โห อืมบรรยากาศ ได้ป่ะไอ้ ซัดเอาวะ โอ้ โอ้บันบด
โอ้บ่ได้เลย
เออ อ๋อมาโอ้น้ำบรรยากาศกั้นน้ำผม โอ้เล่นน้ำกันม่วนทวะ <laughs> เอารถออกลงมาได้โฟวินได้นะนะอ๋อ ตัวน้อยตัวใหญ่ โอ้แบตบอนั่นบอซัดบอลเนี่ย แบตบอซัดบ่ เออ มาโดยอืม อืมอืมอืม สกายนี่โอ้เพิ่นนั่ง ครอบครัว พาครอบครัวมานั่งกินเบียร์กันว้าย ลื่นหัวลมหัวแตกกันเนาะ พามา อืมบรรยากาศ ริมน้ำโขงริม <laughs> ริมเขา เมืองวังเวียง มาโดนกระโดดมา ชีวิต อ่า หาปูหาปลากัน คนกั้นน้ำสองน้ำ กั้นน้ำ ทำกั้นน้ำน้ำทางนี้เลยเยอะทางนี้ก็เลยไม่ไหลมา เลยน้อย บรรยากาศ เออ เออ บรรยากาศชิวๆรอบเมือง หาได้ยังหวานหาได้ยัง <laughs>
โอ้
เอ้ยบิวได้แล้วน่ะโอ้ย
ต้องเอาหวีมาตันไปเนาะ
เนี่ยเขาตันได้แบบนั้นเห็นน่ะ เห็นไหมหวาน
เย็นมากเลย
เขาปล่อยแล้วพอมันตันออกมาใช่ไหมน้ำน่ะ
เออ
ปล่อยให้มันไหลไปแล้วปลาก็จะตันอย่างนั้น ว้า กินพออิ่มกันทุกคนไหมเนี่ยไม่ใช่ปลาทอยจะดี
เอาไปทำอะไรกินหมก
มันหมกก็เป็นไปเอาก็เป็น
ไปอ้อไปอ้อ
ทอดก็แซ่บ
นี่ไปหืดน้องไหม
เออ เออ
หืดโฮมในปลาขันฮะ
นั่นแหละมาใช้ชีวิตร่วมกันครอบครัวมันก็เป็นตะม่วนนะหาปลาหากินช่วยกันเนี่ย
โอ้นี่กุ้งตัว
สนุกไปแบบหนึ่ง
นี่นี่มากุ้งตัวใหญ่
ว่า
วันพักผ่อน
ต่างมาลิ้นเลย
ต่างมาลินบ้านอยู่บ้านไหน
วันพักนินวันพักผ่อนเสาร์อาทิตย์ อยู่ห้วยสะเงา
โอ้ยสะเงาโอ้ยรู้จักคนรู้จักอยู่นะห้วยสะเงาเนี่ย
ตลาด
รู้จักบ้านเอ รอนบ้านสอนบ่บ้านเอ วอนบ่
จังหวะมีหลาย
คำวอน
คำว่อน
แมน ห้วยสะเงาอยู่ฝั่งทางนี้หรอวะฝั่งทางขวาออกไปขวาเนี่ยอยู่ทางนี้ทางปั๊มน้ำมันเนี่ย ทางโรงเรียนห้วยสะเงาเนี่ย
เขาก็อยู่แถวโรงเรียน
ว่า
โรงเรียนประถมหั่นแหละ
แมน
บ่แม่น บอนหั่นว่านี่
บอนแม่บอนนั่นแหละ
แม่นบ่
คำวอนบอน ที่ แม่กับพ่อเพิ่นอยู่นู่นนะน้ำเปเด้
แม่นแม่น
อืม
เรียนรุ่นเดียวกัน
เรียนรู้ด้วยกันว่า อืม นี่เพิ่นมีลูกสองคนแล้วว่ะแซนดี้กับ ลวยฟู ลวยฟูตัวน้อย
ไอ้หืดลงมานั่น ว่า
มันจะมี
อืมบู
เรียนขึ้นเรียน
โอ้แล้วมาหาไก่แท้ตรงนี้
มาเรียนด้านพี่น้องซื่อ
โอ้นั่นเขาช็อตเอาเลยตัวเนี่ย
มาเล่น มาเล่นนำกันหมดนี่บอลเนี่ย
แม่น
อียาโอ้ วันอาทิตย์หยุดก็เลยมาเล่นมาหาปลากินกัน
อ่า
ว่าเป็นตะม่วนดีชีวิตแบบนี้
นี่แม่งกันเลย
เออ เดี๋ยว แม่งยัง
นี่
แม่งยัง
เออ
มันกัดตื่น
มันกินได้อยู่อ่ะ
กินได้เลยเนี่ย
กินได้แต่ว่ามันบ่ค่อยมีล่ะ
มันคือยังแมงอีดบ้านเฮาเล่นบ้าน
ตัวตัวอีหันตัวน้อย
จากว่าแมงอีด
ว่า
แมงอีดก็มีใช่ไหม
มี ส่วนหลายจะบ่อยู่น้ำซอง
เออโอ้อากาศก็เย็นอยู่
ส่วนหลายจะอยู่หน้าแมงอีด
เป็นจะมานั่งจิบเบียร์
โอ้ ก็เนี่ยเมื่อกี้ในซุ้มนะเขาเต็มอยู่นะเขานั่งกัน
ถ้าเขาเอาเรือมาพายได้เหรอ
อ่าได้แล้วก็บางทีคนเขามีเรือส่วนตัวมันเขาเอาเรือจากนั้นมา
น้ำมันมาจากนู่นเลยเหรอที่บ้าน
หนูที่เราไปเมื่อกี้น่ะผาตั้งน่ะ
เออในลูกเลยอ๋อมอมัน
อ๋อ
ตรงที่น้ำแล้วก็ไหลมาเรื่อยๆนะแต่มาไหลจากซอกเขานะ
อ๋อมันไหลมาตรง ตรงที่เราไปดูปลาหน่อย
เออแล้วมันเข้าไปซอกเขาตรงนู้นเด้
เอามอ
ตรงผาตั้งเลย
โอ้นี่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 ปลานี่ นี่นี่
ไม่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 
นี่มันอยู่นี่นี่
พี่เอาไป
เออ
มา
จี้ไหม ไอ้ยาหายไปแล้ว
ปลาในปลาน้อยๆหั่นว่ะ
ปลาหน่อย
เออเดี๋ยวน้ำแห้ง
กั้นแม่โอ้กั้นให้น้ำมันแห้งมันก็จะนั่น เออ โอ้ แต่ละคนใครอย่าง
เออผม เก็บฟันอันนี้ได้
เนี่ยไทย หนุ่มไทยสาวไทยมาหาไม่ได้ตัวสักตัวหนึ่งเขาหาได้กินเลยนึง
ฮะ
อืม
นี่เหลียวเบิ้งคือหวยปึ้ง เออ
โอ้สุดท้าย สุดท้ายลูกหมูทั้งสองก็หาปลาไม่ได้ อดตายแน่ๆเลย ลูกหมูจากไทยหาปลากันไม่ได้
กินเปลือกกินมันเอา
คิดว่าหาคุณเจอหาไปหาผักได้เจอรู้จักผักอะไรไหมเนี่ย
ไม่มีเปลือกไม่มี
ซี่เล่นน้ำแล้วบักซี่ <laughs> เอาเอาเอาขวด
เป็นแผนเนาะอันเป็นแผน มันว่ากางเกงเปียกแล้วนะสิ พี่พี่พี่ปลาตัวน้อยๆ
<laughs>
โอ้เดี๋ยวมันง่ายๆมันแม่น
เอเวอร์วิวทัวร์
นี่
ไอ้วันหาได้ไหม
ไปแล้ว
โอ้ยน้ำเย็นดีเว้ย เป็นตะลอยอ่องหลองอ่องหลองดีเว้ย
ตัวน้อยๆดำๆเพียงปลาแบบขอบ
อืม ตกลงสองบ่าวสาวนี่หาได้สักตัวไหม
เออ
<laughs> บิวได้กี่ตัวแล้ว
สามตัว
เอ้ย <laughs>
หากินได้ก็ มันเร็วแม่ไอ้บิว
อืม
เนี่ยการ
โอ้เจ้าคือหาอะไร
ได้เยอะป่ะตอนนี้ติดเยอะป่ะ ดูที่เขาปล่อยน้ำไหลมันจะเข้าลงมาติดมีเยอะป่ะ
อุ้ยนี่นี่นี่ตัวบังไงนี่ไอ้บิวพี่
เนี่ยเด้อ
ตัวไอเห็นต้นเดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> กูไม่ยอมมันเด้
ร้อย
<laughs>
นี่นะ
มันต้องปล่อยน้ำหนี เออปล่อยน้ำหนี
นี่สิมาสู่ลุ่มน้ำชีเลยจังไหน
ตามหลัก <laughs> มันจะสู้แล้วนะปล่อยน้ำมันหนี
จุ่มน้ำอะไรมันมา
นั่นเดี๋ยวเห็นแล้ว
นะ
ไป
ลุมสาม ลุมสาม ลุมสาม
ไปล่ะ
อยู่นี่แหละน้ำขุ่นอยู่ตรงนั้นแหละ
โว้ปุ่นปุ่น
เอ้ยตัวนั้นลุมสาม
ไปแล้ว
เกือบแล้วปลาอย่างปลาเสือเนี่ยเหมือนคือปลาเสือลายเสือใช่ปะ
โอ้ป้ายังล่ะน่ะ
เคลื่อนไปอย่างบิวรู้จักป่ะ
ไม่รู้
ตายไหมตาย
ปลาอย่างไรเนี่ย
ถ่ายรูปก่อน
อุ้ย
โอ๊ย กูว่าคือ ไปแล้วเหรอ
เนี่ย
โอ้เขาเป็นแง่นี่ม้วนอยู่
ถามเพื่อนที่ปลาอย่างซื้อปลาอย่างเนี้ย
เดี๋ยวถ่ายรูปก่อน
เออ ตายแล้ว โอ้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  ถามเพื่อนที่ปลาปลาอย่างเนี้ย
โอ้ยบอกพอบอก เดี๋ยวเด้อ
ต้นไม้มันเป็น
อืม
ไปถามที่ปลาถามที่ปลาอย่างเขาเอิ้นปลาอย่างเนี้ย เพิ่นรู้จักบ่
มายังไง นี่ปลาเลย
คนไทยบ่รู้จักปลา คือปลาอย่างมันคือปลาลายๆไป
เอาปลาพัน
ฮะ
ปลาพัน
ปลาพัน
ฟัน
ปลาพันปลาพัน เออ <laughs> ไปพอได้ปิ้งกินไหมเราสามตัว มีกี่ห้าคนโอ้ห้าคนคนละตัวแล้วปิ้งกินทอด
น้องสอนข้าวเรียกอยู่
ไปเดินดูเรา
มวนนี่เลยเนาะ
เออ ไปเดินดูเลาะ
แล้วลงไป
เชื่อ
มันมีบ่ ประเทศไทยมันมีบ่
น้ำไหลแห้งไหลเดี๋ยว
เดินดูสองป่า
นี่แม่แม่นี่มันแบบว่าเดี๋ยวมันก็หลาย
นี่เด้หวานที่ใครเขาไปทำสลายสลายสลายทอดสลายขี้ไก่ นี่นะ ไอเนี่ยเขาล้างนี่ ไข่
ไม่ร้อนเท่าบ้านเราเรียนเท่าบ้านเรานี่แสบแล้วนี่
บ้านเฮานี่อยู่บ่ได้แล้ว เขาพี่มา
ฮะก็ไข่ไข่เทาเนี่ยแหละที่เขาไปทำกินกันนั่นน่ะ
เขา อันนี้เหรอ
เออล้างล้างดีแล้วกันน่ะ
เอาไปฝากยายนิ่มก่อน
<laughs> ไปฝาก ชีวิต มวลอีกแบบหนึ่งมาแบบนี้ มาร์คบอบบี้แบบนี้เนี่ยเล่นๆแบบนี้เลย <laughs> ก็นี่แหละถ้ามาถ้ามาเรามาพวกไม่ได้มาเองเนี่ยมาเช่านู่นเนี่ยยิ่งกว่านี้อีก เอายายนิ่มนั่งไหนแล้วน่ะ